สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Kruanana นะคะวันนี้ไม่มีกับข้าวนะคะวันนี้ไม่มีกับข้าวนะคะเราจะมาทำเมนูอะไรที่แต่งตัวเพื่อชีวิตนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคะก็เป็นขนมที่มีที่มานะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครทำเมนูนี้จะต้องร้องเพลงของพี่เขานะคะวงของพี่เขานะคะไม่ใช่วันนี้พบพเนจรนะคะแต่เป็นบัวลอยมันทำยากมันทำจากกะทิของไทยบัวลอยปัญญาแค่ไหนคุณรู้บ้างไหมกว่าจะได้สักถุงหนึ่งก็คือเมนูบัวลอยนะคะทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะตัดภาพไปดูได้เลยนะคะอันนี้เราก็มาดูส่วนผสมกันนะคะวันนี้เราทำบัวลอยที่ไม่ปกตินะคะเราทำบัวลอยสี่สหายนะคะจะเป็นบัวลอยสี่สีมีสีอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็อะไรที่ทำให้เกิดสีสันพวกนี้ก็คือมาดูกันเลยนะคะก็จะเป็นอันนี้เผือกนะคะไม่ได้ด่าใครนะไม่ได้ด่าใครลูกทำไมมองหน้าอันนี้เป็นมันนะมันม่วงนะคะมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมันนะมันเทศหรือว่ามันสีส้มนะคะตัวนี้ก็จะให้สีส้มนะคะแล้วก็อีกสหายหนึ่งก็คือน้องใบเตยนะคะ
ใบเตยไหนฮะ
ใบเตยอาสยองค่ะ
ขอสักหนึ่งบทเพลง
เน้นอกต้องยกออกจ้าเดี๋ยวน้องใบเตยเขาจะฟ้องร้องจ้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็แป้งมันสำปะหลังนี่เองนะคะโชว์ยี่ห้อกันไปเลยส่วนอันนี้เป็นกะทินะคะถ้าสะดวกใช้กะทิสดก็จะดีนะคะแต่ว่ากะทิสดก็ต้องเอามะพร้าวไปนึ่งก่อนนะคะถ้าเป็นกะทิที่คั้นเองนะคะแต่ถ้าสะดวกใช้กะทิกล่องก็เลือกยี่ห้อได้เลยนะคะและนี่ก็เป็นน้ำสะอาดจ้าน้ำกับหน้าแพะหน้าแม่ไหนสะอาดกว่ากัน
น้ำ
เป็นงั้นไปนะคะแล้วก็มาดูนะในส่วนของวิธีการทำมันนะคะมันทำยังไงให้มันนะคะทำให้มันมันหน่อยนะคะอันนี้มันนะคะเราปอกเปลือกนะคะแล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้นะคะเพื่อไม่ให้ผิวมันดำแต่ถ้าใครมีปูนกินกระหมากอะปูนสีส้มๆนะคะปูนที่ใช้กินกระหมากอะนะคะก็ปอกเสร็จแล้วก็เอาลงไปแช่น้ำปูนนะคะมันจะทำให้ผิวด้านนอกนะคะไม่ดำนะคะตัวนี้ก็ยังมีดำๆเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเผือกและมันทั้งหลายเนี่ยนะคะต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะแต่เนื่องจากที่บ้านแม่ไม่มีซึ้งนะคะเพราะว่าแม่ไม่ชอบซึ้งเดี๋ยวร้องไห้จ้ะแม่ก็เลยจะเอาไปต้มนะจ๊ะเอาไปต้มมองปากนัชชานะจ๊ะต้องเอามันกับเผือกไปต้มแล้วการที่จะเอาไปต้มให้มันสุกไวนะคะก็ต้องทำให้มันเป็นชิ้นเล็กกว่านี้หน่อยนะคะถ้าต้มทั้งหัวอย่างนี้ไม่น่าจะสุกนะคะถ้าจะให้สุกก็ต้องรอวันศุกร์มุกนี้เล่นไปแล้วนะอันนี้เพิ่งวันอังคารเอง <laughs> เอามาดูนะคะก็คือหั่นยังไงก็ได้นะให้มันเล็กลงแค่นั้นเองนะคะผ่าให้มันเล็กลงนะคะอันนี้แม่ผ่าสี่ส่วนยังจะใหญ่ไปใช่ไหม ฝนจะตกหรือไงอะลูกทำไมมันมืดจังอะ
ถอดแว่นก่อนไหม
อ้าวเหรอแม่ใส่แว่นเหรอขอโทษที สว่างขึ้นเยอะเลยลูกแม่ว่าแล้วนะคะว่าทำไมมันมืดจังขอบคุณที่ชี้แนะนะคะถ้าเกิดว่ายังเจอตรงที่ดำๆนะบางทีมันจะมีมันที่มันเน่าๆนะคะบางทีมันมีตัวอะไรชัยมันอะเราจะไม่เห็นนะตอนเราปอกเปลือกบางทีมันจะต้องเอาไอ้ตรงเน่าๆออกให้หมดนะคะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยดีเพราะเดี๋ยวทำผสมลงไปในขนมของเราแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะบัวลอยของเราจะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเราก็เอาออกให้หมดนะคะที่ดำๆอันนี้นะคะเราก็หั่นเป็นชิ้นย่อยๆออกมานะคะเพื่อให้เวลาไปต้มแล้วไม่ให้มันสุกง่ายๆนะคะส่วนใบเตยเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องปั่นนะแล้วกรองเอาแต่น้ำมันนะคะน้ำใบเตยค่ะไม่ใช่น้ำมันนะคะหลอกท่านผู้ชมอีกแล้วก็เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะหลังจากที่เราเอามันนะคะกับมันกับเผือกนะคะไปต้มกันมาแล้วนะคะก็จะได้มันนะคะมันอันนี้เผือกนะคะชี้เผือกแต่บอกมันชี้เผือกนะคะแล้วก็มันม่วงแล้วก็มันสีส้มนะคะมันเทศนะคะก็คือจะให้สีส้มนะคะแล้วก็มันม่วงก็จะให้สีม่วงใช่ไหมส่วนเผือกก็จะออกสีขาว ปนม่วงนิดๆนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำใบเตยนะคะเราเอาไปปั่นมาแล้วนะคะเหลือไว้ 3-4 ใบนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มกันในน้ำกะทินะคะจริงแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพราะว่าบัวลอยเราจะมีกลิ่นใบเตยอีกแล้วนะคะอยู่แล้วนะคะถ้ากับว่าวันนี้เราทำบัวลอยถึง4สีด้วยกันนะคะเป็นบัวลอย4สหายนะคะอันนี้มันกับเผือกเพิ่งต้มมายังร้อนๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราพักไว้ให้มันเย็นตัวนิดนึงเดี๋ยวเราจะจับไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะเรามาทำผสมกันในนี้เราก็มาทำการตวงแป้งกันก่อนนะคะเราก็เริ่มจากแป้งข้าวเหนียวกรีดถุงนะคะนิ้วเอาไว้นะคะนิ้วเอาไว้เพราะว่าเราไม่ได้ทำบัวลอยสีแดงนะคะอันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะคะใส่แป้งข้าวเหนียวไป3ส่วนนะคะอันนี้เราทำค่อนข้างเยอะนะคะนี่จะเป็นถ้วยเล็ก3ถ้วยตวงก่อนนะคะเราฉีกถุงกันเพื่อการนี้เลยนะคะอันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะแป้งมันสำปะหลังใส่1ส่วนนะคะแต่เนื่องจากเราทำเยอะนะเราเกรงจะไม่พอนะก็เดี๋ยวเกรงว่ามันจะไม่สมส่วนกับตัวเผือกและมันที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวไปอีก ถ้วยหนึ่งนะคะแล้วก็แป้งมันไปอีกนิดหน่อยนะคะเพราะขั้นตอนนี้ก็ให้มัน featuring กันก่อนนะคะคลุกเคล้ากันในนี้ก่อนนะคะระหว่างแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งอีกทีนะคะแบ่งคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะกับมันสีต่างๆของเรานะคะอันนี้ก็แป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันสำปะหลังนะคะคลุกเคล้ากันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำในส่วนของตัวเผือกกับมันที่เราต้มไว้นะคะทีนี้เราก็มาบดเผือกกันก่อนเลยนะคะเริ่มจากสีอ่อนที่สุดก่อนนะคะเพราะว่าเราจะใช้กระชอนอันเดียวกันนะคะถ้าใครมีแรงเยอะก็จะเอาไปบดกับชามหรือว่าอะไรก็ได้นะคะนะแต่ว่าแม่ถนัดแบบนี้นะโอ้ใส่หมดเลยเหรอเดี๋ยวลองดูก่อนทำแบบนี้เลยนะจ๊ะ เพราะถ้ามันเป็นชิ้นละเอียดละเอียดแล้วมันก็จะลงไปอยู่ใต้กระชอนเลยนะคะใต้ตะแกรงเลย เริ่มแล้วเราก็มาเริ่มนะคะเริ่มทำผสมแป้งกันเลยนะคะแป้งอันนี้ก็คือเราผสมไปแล้วเนาะเป็นแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันนะคะผสมกันนะคะแป้งข้าวเหนียว3ส่วนนะแป้งมัน1ส่วนนะคะก็เดี๋ยวเราเริ่มทำจากสีนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะนี่จะเป็นมันเทศนะคะจะให้สีส้มนะคะแล้วตัวนี้จะเป็นเผือกก็จะออกสีขาวนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นมันม่วงนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะเราปั่นเอาแต่น้ำมันนะคะเดี๋ยวเรามาผสมน้ำใบเตยก่อนนะคะหยอดน้ำใบเตยลงไปนะค่อยๆหยอดนะคะเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปนะคะน้ำใบเตยนะคะค่อยๆหยอดเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปเอาแค่นี้ก่อน นะคะเมื่อนวดแป้งจนแป้งได้ที่ดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอามาขึ้นพักนะอันนี้ก็เป็นแป้งบัวลอยใบเตยของเราก็เนียนละเอียดดีแล้วนะคะก็พักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ต่อไปทำสีอะไรดีสีส้มละกันนะคะสีส้มก็คือมันเทศของเรานี่เองนะคะก่อนจะกินมันเทศก็ต้องติดกันเทศมาก่อนนะจ๊ะอันนี้มุกอะไรวะเนี่ย5 บาท 10 บาทเยอะมากนะคะยันหวางจะปั้นเสร็จหรือเปล่าเอ่ยก็ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันเทศของเราเยอะนะคะก็อันนี้เดี๋ยวลองนวดดูก่อนนะคะเพราะว่ามันมีน้ำที่ค้างอยู่ในมันเทศนะคะเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำนะคะน้ำน่าจะน้อยไปแหละก็เติมน้ำไป ค่อยๆเติมนะคะอย่าให้เหลวเกินทำเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะทีนี้เราก็เดินทางมาถึงสีสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวเอาแป้งใส่ไปเลยเนาะเหลือแค่นี้แล้วนะคะใส่ให้หมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้าสีม่วงก่อนนะคะกับแป้งนิดนึงนะคลุกเคล้าก่อนนะคะเสร็จแล้วก็หยอดน้ำตามตากล้องหยอดน้ำให้แม่หน่อยหยิบเองก็ได้วะก็ค่อยๆหยอดนะคะ เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมเหมือนทุกสีนะคะแล้วก็นวดจนเข้ากันดีนะคะระหว่างมันม่วงกับแป้งที่เราผสมไว้แล้วก็น้ำนะคะนวดให้เนียนเลยนะเหมือน3สีแรกนะคะเสร็จแล้วเราก็มาปั้นบัวลอยกันเลยนะคะก็อันนี้ก็เริ่มจากสีเขียวก่อนแล้วกันนะคะเสร็จแล้วก็ทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้นะคะพักไว้สักแป๊บหนึ่งวันนี้เราจะปั้นลูกโตนิดนึงนะคะเพราะว่ามันดึกแล้วทีนี้เราก็ปั้นกันมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะคะก็ไม่ไหวแล้วนะคะง่วงนอนนะคะบัวลอยเป็นอะไรที่ทำยาก ใช้เวลานานนะคะไม่ใช่จะได้กินกันง่ายๆนะคะเนี่ยบัวลอยเนี่ยแล้วเราก็ปั้นเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบัวลอยสี่สหายของเรานะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปต้มกันเลยอันนี้เราก็พักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเราโรยแป้งนะเป็นแป้งมันนิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้ก้อนมันติดกันนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเอามาโรยนิดนึงโรยนิดนึงนะคะให้มันไม่ให้ติดกันนะคะแล้วก็มาถึงขั้นตอนการต้มบัวลอยนะคะเราตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะคะเราก็เอาบัวลอยที่เตรียมไว้ลงต้มกันนะคะก่อนต้มก็ต้องพยายามคลี่มันไม่ให้มันเกาะกันก่อนนะคะให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะไม่ค่อยใส่นะคะเดี๋ยวมันจะจับเป็นก้อนบัวลอยเราเม็ดใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าเราปั้นตอนดึกนะคะเรารีบ เมื่อเอาลงไปต้มแล้วก็หมั่นคนนะคะอย่าให้มันจับเป็นก้อนนะคะให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะคะเม็ดเบ้อเร่อเลยนะบัวลอยเราเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงนะคะจนมันลอยขึ้นมานะคะนั่นแหละถึงจะเป็นบัวลอยที่แท้จริงถ้าบัวจมมันก็ไม่ลอยถ้าบัวลอยมันก็ไม่จมอันนี้บัวลอยของเราก็ลอยแล้วนะคะแต่เนื่องจากมันลูกใหญ่เราก็เลยทิ้งไว้อีกนิดนึงนะคะก็ลอยไป2ยกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็มาเอาบัวลอยขึ้นจากน้ำกันนะคะโดยการยกหม้อเทเลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้ฝ้าขึ้นกล้อง
ฝ้าขึ้นกล้องก็ใช้ครีมสิจ้าฝ้าขึ้นก็ใช้ครีมจ้าครีมกวนเอง
มีแต่กวนอิมแม่
แต่ว่า กวนอิม มันจะไม่โอเคต้องกวนเองนะจ๊ะเสร็จแล้วก็เราก็ไปไว้ในน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะป้องกันการรวมตัวกันกับของน้องบัวลอยนั่นไงเห็นไหมแป๊บเดียวเองรวมตัวกันแล้วนะคะโอ้มจงลงจงลงจงลงนี่เราก็ตั้งหม้อนะคะแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เหลือไว้หน่อยนะคะถ้าใส่กะทิลงไปแล้วก็หมั่นคนนะคะอย่าให้กะทิจับตัวเป็นก้อนหรือแตกมันนะคะมันจะไม่น่ารับประทานนะคะก็ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะกะปริมาณเอานะคะว่าถ้าทำเยอะนะคะแล้วก็ชอบหวานมากน้อยแค่ไหนก็กะเอานะคะแต่ว่าตัวแม่เองแม่ถ้าเป็นขนมหวานแม่ไม่ชอบให้หวานโดดนะคะก็คือให้มันมีความมันนำนะคะมันนำขึ้นมาก่อนนะคะอันนี้แม่ก็ใส่น้ำตาลไปประมาณ3ขีดกว่าๆนะคะ 3-4 ขีดประมาณนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเอาบัวลอยที่นอกน้ำเย็นไว้นะขึ้นจากน้ำกันนะคะเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็ล้างเอาเศษมันออกอีกนิดนึงนะคะเขย่าเขย่านะจะเป็นพวกเศษแป้งเม็ดเล็กๆนะให้หลุดตามขึ้นมานะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่บัวลอยกันเลยนะคะบัวลอยที่เราขึ้นจากน้ำเย็นมาเมื่อกี้นะคะเทลงไปเลย จงลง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 นะจ๊ะจงลง จงลงจ้าลูก แล้วก็นี้นะคะน้ำเริ่มเดือดนะคะไม่ต้องรอเขาเดือดก็ได้นะคะไฮไลท์ของเรานะยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะกะทิที่เราเหลือไว้นะคะตัวนี้เราจะใส่เกลือลงไปในกะทิส่วนนี้นะคะทัพพีคนอันนี้มานะคะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็คนเกลือลงไปในนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาไปรวมกันนะคะ คนนิดนึงนะคะสาเหตุที่เราทำแบบนี้ก็คือต้องการไม่ให้กะทิมันมีความมันนะคะก็เราก็ทำแบบนี้นะคะโอเคแล้วก็เป็นบัวลอยที่สมบูรณ์แบบนะคะเดี๋ยวยกลงเมนูนี้นะคะบัวลอยสี่สีของเราก็จะประกอบไปด้วยสีเขียวเป็นใบเตยนะสีส้มเป็นมันเทศจะให้สีส้มแล้วก็สีม่วงจะเป็นมันม่วงนะคะส่วนสีขาวจะเป็นเผือกนะคะเนื่องจากมันมีใบเตยอยู่แล้วนะคะเราก็เลยไม่ได้ใส่ใบเตยลงไปในน้ำกะทิอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้มันมีความหอมของกลิ่นใบเตยอยู่แล้วนะคะโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะเมนูบัวลอยบัวลอยเจ้าเพื่อนยาอันนี้เพลงนี้เขาจะใช้กันทั่วโลกนะคะเดี๋ยวพี่แอดจะมาเรียกค่าลิขสิทธิ์นะคะเปลี่ยนเพลงนะคะเปลี่ยนเพลง
เป็นของพี่โน้ตอุดม
ของพี่โน้ตอุดมก็เอามาจากพี่แอดอะจ้ะอันนี้จะเอาเพลงเก่าสักนิดนึงนะคะอันนี้เราจะหาบัวลอยกันไม่เจอนะคะเราต้องพายเรือไปนะคะพายเรือตามบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยสุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อย ย้อยแล้วนะคะเหงื่อย้อยแล้วกว่าจะได้บัวลอยแต่ละถุงนะคะก็บัวลอยของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปชิมเลยนะจ๊ะแล้วเราก็มาชิมบัวลอยกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ถ้วยนะคะช้อนกลางนะคะช้อนกลางช้อนริม แล้วเราก็ตักขึ้นมาให้ครบสี่สีเพื่อเราจะได้รีวิวนะคะว่าอันไหนอร่อย อร่อยมากเลยนะคะ สุดยอดจ้า หวานมันเข้มข้นนะคะความมันนำนะคะแล้วก็หวานนะคะแล้วก็เค็มนิดๆที่เราใส่เกลือไปก็เพื่อตัดความมันนะคะ ความหวานมันไม่ให้มันเลี่ยนจนเกินไปนะคะอร่อยมากนะคะเชื่อแม่ไหมว่ามันอร่อยนะคะ ถึงหน้าตาแม่จะไม่ฟินแต่กินแล้วอร่อยนะจ๊ะหมายถึงบัวลอยนะคะไม่ใช่แม่นะคะอย่ามากินแม่นะรู้นะว่าคิดอะไรอยู่จะกินแม่ละสิไม่ได้ไม่ได้ลูกถ้ากินแม่ปุ๊บรอบหน้าจะไม่มีใครทำอาหารอร่อยอร่อยให้ลูกกินนะจ๊ะจำไว้นะจ๊ะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Kruanana นะคะและถ้าเกิดอยากให้ทำเมนูอะไรไม่ว่าจะเป็นเมนูหวานคาวอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะจะนำทุกอย่างไปทำตามที่ท่านผู้ชมร้องขอมานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะก็กินบัวลอยเสร็จก็จะไปทำงานนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ